สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครสนใจบอนสีสามารถโทรติดต่อหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางหรือโอนค่าส่ง สามสิบ บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ได้โอนก็ได้นะคะ ส่งได้ทั่วประเทศเลย หนูจะส่งทุกวันทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ หรือแบบด่วนนั่นเอง โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ยักษ์กูเปลันนะคะ นี่สวยมากนะคะ เวลาโตขึ้นนะจุดเขาจะถี่ขึ้นนะคะ ยักษ์กูเปลันเนี่ยค่ะ อันนี้อาทิตย์อุทัยนะคะ สวยมากนี่กัดสีกันมาแล้วนะคะ อาทิตย์อุทัยจะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้ อันนี้ไม้เก่าค่ะ ชื่อว่าโฉมปานนะคะ ให้แบบแพ็คคู่ไปเลยนะคะหนึ่งกระถางจะได้ไปสองต้นนะคะสำหรับโฉมปาน ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ โฉมปานนะคะ ทรงใบเหมือนหยดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาค่ะทำกอสวยด้วยนะคะอันนี้ อันนี้พลอยชมพูนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีสี่นิ้วแบ่งนะคะต้นละห้าสิบบาท เขาเป็นไม้โทนเข้มนะคะอันนี้นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรดาชายชนนะคะชายชน เมื่อวานหนูก็พาไปชมของพ่อมานะคะ ที่เป็นแม่พันธุ์ อันนี้จะเป็นพญานาคราชนะคะกาบชูช่อ นี่ อันนี้ก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวใบพิ้วแต่เด็กเลยนะคะ ใบเขาจะเป็นพิ้วๆขึ้นๆแบบนี้นะคะ ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ม้าเฉียวเป็นไม้เก่านะคะอันนี้ เหลืองทุ่งรัตนานะคะ ทุ่งรัตนาเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะนพเก้านะคะนพเก้าอันนี้เป็นนพเก้าป้ายนะคะ ป้ายสวยๆเลยนพเก้านี่ใบจะผิ้วๆด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะนพเก้านะคะ สีสวยมากนะคะ แต่ละใบป้ายไม่เหมือนกันนะคะ ได้ลุ้นทุกใบเลยสาวนครหลวงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สาวนครหลวง สีเขาจะออกหวานๆแล้วก็เส้นใบชัดนะคะอันนี้ หมอจินดาค่ะ อันนี้จะเป็นหมอโทนชมพูนะคะ เวลากัด นี่ใบเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะ หูชิด อันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทค่ะสำหรับหมอจินดา อันนี้จะเป็นบัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์ ป้ายสวยๆเลย อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาท เป็นไม้ใบกลมฟอร์มเตี้ยนะคะ ไก่รัศมีนะคะ นี่ตอนนี้มีไซส์เล็กสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไก่รัศมี อันนี้ซับพูนผลนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะซับพูนผลเป็นไม้ด่างนะคะอันนี้ปีกหงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทลายแดงก็กัดมาแล้วนะคะอันนี้เขาเป็นไม้กัดสีค่ะทรงสวยมากอันนี้เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นไม้เหลืองนะคะแล้วก็จะมีสีเขาเรียกแซมเปิดๆขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้นางสวาหะนะคะกำลังกัดสวยเลยกัดออกม่วงอมชมพูนะคะเป็นแม่หนุมานนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะนางสวาหะเป็นไม้กัดสีค่ะกัดได้ทั้งใบเลยนี่ค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะแบบด่างนะคะได้ฟอร์มต้นคู่ด้วยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเจ้าจักรพรรดิค่ะหมอปริญญานะคะไม้ป้ายค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหมอปริญญาอันนี้จะเป็นรามสูรนะคะนี่เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะใบยาวค่ะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ รามสูรเวลากัดเต็มนี่สวยมากนะคะลายเขาจะพื้นแดงแล้วก็ออกลายๆอีกนะคะอันนี้งามวงวานนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะงามวงวานนี่เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ป้ายมาแล้วค่ะให้ไปอยู่ที่เก้าสิบนะคะไซส์นี้เทพเทวฤทธิ์เป็นไม้เก่าป้ายนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นสีเลิกงามนะคะตอนเด็กๆเขาจะเป็นสีแบบนี้ค่ะจะยังไม่กัดแดงนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสีเลิกงามค่ะตะวันชิงภพนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับตะวันชิงภพนี่เขาเป็นไม้โทนเข้มนะคะหูใบชิดกันเลยนะคะแบบนี้ค่ะนาลีบูรพานะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะอันนี้อันนี้กาคาบพริกนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะกาคาบพริกป้ายสวยๆเลยนะคะ อันนี้ชายชนนะคะอันนี้แพ็คคู่นะคะนี่มีลูกน้อยๆไปด้วยหนึ่งต้นนะคะใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับชายชนนะคะป้ายแดงสวยๆเลยพระยาพันวังนะคะต้นละห้าสิบนะคะเขาก็เริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะพระยาพันวังนี่ก็จะเป็นตระกูลไม้เก่านะคะนี่ค่ะก็จะเป็นอ่าที่เราได้ยินประจำนี่จะเป็นพญาพันวังคู่กับไก่ทองนั่นเองนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะอันนี้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะไก่ทองประเสริฐนี่ค่ะ ราหูอมจันทร์นะคะอันนี้เป็นไม้โทนเข้มค่ะแล้วก็จะกัดเม็ดสีขาวๆนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะราหูอมจันทร์เวลาโตใบใหญ่แล้วก็ใบสว่างขึ้นมานะคะพอขึ้นเม็ดพรสวรรค์นะคะพรสวรรค์อันนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้สีชมพูสดนะคะนี่ค่ะทรงใบสวยมากนะคะต้นละหนึ่งร้อยค่ะฉัตรทินกรนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นไม้ใบกลมแป้นนะคะเวลาโตก็จะเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้เริ่มเปิดมานิดหน่อยแล้วนะคะชื่อว่าฉัตรทินกรค่ะ เขื่อนสิริกิติ์นะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะเป็นเขื่อนข้างในชมพูค่ะตัวนี้นี่ค่ะ ไก่เศรษฐีนะคะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทหน้าเขากัดมาแล้วด้วยนะคะไก่เศรษฐีค่ะ สีพื้นเขาจะเป็นเขียวอ่อนแล้วก็กัดสีมานะคะเมืองใหม่นะคะอันนี้เป็นเมืองใหม่ใบกลมนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะตอนนี้เริ่มมีจำนวนแบ่งแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าล้านช้างนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเจ้าล้านช้างเขาก็จะป้ายมาด้วยนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าค่ะเจ้าล้านช้างอันนี้จะเป็นหางหงด่างนะคะหางหงนี่จะเป็นแบบด่างแล้วก็มีหางหงโบราณนะคะคนละชนิดกันอันนี้จะเป็นแบบด่างนะคะจะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะโตใบยาวสวยด้วยนะคะอันนี้ อันนี้เพชรพันล้านนะคะตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะเพชรพันล้านที่โตกัดชมพูนะคะก็ต้นลูกเริ่มมีออกโตแล้วนะคะใครสนใจอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเพชรพันล้านค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการเป็นไม้ที่เม็ดแจ่มพื้นเข้มนะคะอันนี้นี่ค่ะ อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะต้นละสี่สิบนะคะหลวงราชเสน่หาจะเป็นไม้ทนออกชมพูนะคะอันนี้นี่ค่ะท่านใดรอสุนทรภู่อยู่นะคะเริ่มมีออกแล้วนะคะสุนทรภู่จะอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะไม้ใบแข็งค่ะอันนี้ทนมากนะคะ นี่แม่ฟ้าหลวงนะคะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะด่างสวยๆเลยนะคะแม่ฟ้าหลวงค่ะอันนี้ไม้ป้ายนะคะเป็นไม้ใหม่นะคะซับรุ่งโรจน์นะคะซับรุ่งโรจน์อันนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสำหรับซับรุ่งโรจน์ค่ะอันนี้จะเป็นเหลืองสุรีฉานนะคะจะเป็นพื้นเหลืองเลยทั้งใบแล้วก็เป็นจุดถี่ๆสีแดงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเหลืองสุรีฉานนะคะบางทีก็เรียกเหลืองสุริอาฉานนะคะอันนี้อันนี้ไก่แก้วการดานะคะใครรออยู่ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหายากนะคะสำหรับไก่แก้วการดากัดหน้าออกชมพูนะคะตอนเด็กๆจะขี้เลหน่อยค่ะเพราะว่าจะเขียวทั้งใบเลยนะคะอันนี้ทองพันช่างนะคะทองพันช่างเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะเป็นไม้เก่าค่ะกัดลายออกสีส้มๆแดงๆพื้นออกเขียวอ่อนนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะทองพันช่างค่ะชื่อเพราะมากเลยนะคะ นี้สีปาดนะคะเนี่ยค่ะสังเกตเขาจะเป็นทรงใบยาวนะคะก็เริ่มมีจำนวนออกแล้วนะคะสีปาดให้ไปอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะอันนี้เป็นแตงโมนะคะแตงโมนี่ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเก้าสิบนะคะแตงโมค่ะในแดงนะคะนี่ค่ะเริ่มกัดมาแล้วเป็นผิวแดงๆแล้วก็สีขาวๆนี่จะกระจายทั่วเหมือนเม็ดแตงโมเลยนะคะแต่เม็ดแตงโมปกติจะดำใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นบอนสีนะคะเม็ดเขาจะขาวค่ะอันนี้ไก่ห้วยขุนรามนะคะไก่ห้วยขุนรามเดี๋ยวเขาจะสีแจ่มกว่านี้อีกนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่ห้วยขุนรามค่ะ อันนี้เท้าโกไสนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเท้าโกไสกัดสีสวยมากนะคะเป็นไม้เก่าค่ะชื่อเท้าโกไสนะคะเริ่มกัดมาแล้วอันนี้หงเหมราชนะคะ สวยมากอันนี้ใครรออยู่นะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะหงเหมราชเป็นไม้เก่านะคะใบยาวหนุมานหักด่านนะคะก็จะเริ่มกัดขาวมานิดหน่อยแล้วนะคะเขาจะกัดขาวเป็นลายๆนะคะเป็นตับหนุมานหนุมานหักด่านค่ะให้ไปอยู่ที่ราคาหักด่านขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสวยมาก นินไอยรานะคะไม้ตัวนี้จะเป็นไม้สะโพกกว้างๆค่ะสีโทนเข้มๆนะคะให้ไปเก้าสิบบาทนะคะเวลาโตฟอร์มใหญ่มากนะคะสำหรับนินไอยรานี่ค่ะอาทิตย์อุทัยนะคะอาทิตย์อุทัยอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ตามหานะคะอาทิตย์อุทัยอันนี้ค่ะหนุมานออกศึกนะคะกระถางละห้าสิบนะคะก็จะเป็นไม้สีนะคะโทนแดงนี่ค่ะแดงแล้วก็จะมีเม็ดจุดๆขึ้นด้วยนะคะหนุมานออกศึกต้นละห้าสิบค่ะอันนี้หริพุนชัยนะคะไม้เก่าใบยาวนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะตอนเด็กๆก็จะออกสีน้ำตาลแบบนี้เลยทรงใบยาวนะคะพอโตขึ้นก็จะกัดลายมาด้วยนะคะสวยมากนะคะเวลาโตอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทหริพุนชัยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ริมขอบฟ้านะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะริมขอบฟ้าค่ะ อันนี้ก็สีสวยมากเลยพระนางสุจิตานะคะทรงใบยาวกัดออกสีชมพูอมส้มๆหน่อยนะคะเป็นไม้กัดสีค่ะ นี่นะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพระนางสุจิตานะคะคุ้มมากลากทะลุแล้วนะคะอันนี้มีจำนวนนะคะใครเอาไปทำฟอร์มกอก็สวยค่ะเป็นประเภทใบยาวนะคะ อันนี้นะคะใบไผ่นะคะไผ่ออกโทนหวานนะคะอันนี้ต้นละสามสิบห้าบาทยังสามารถสั่งได้นะคะไผ่แท้นะคะอันนี้เป็นไผ่ที่เนี่ยค่ะใบแคบเท่ากันหมดเลยนะคะต้นละสามสิบห้าค่ะอันนี้เป็นรหัสไผ่ชมพูนะคะ ดารานพรัตน์นะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ป้ายนะคะสวยมากนะคะ ราหูอมจันทร์นะคะวันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่มาให้ชมตอนโตค่ะเม็ดขึ้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะพอพอเม็ดขึ้นสว่างขึ้นเลยนะคะนี่ นี่นะคะ หน้าใบหันออกข้างนะคะนี่จะ นี่สีนี้เลยนะคะเวลาโตขึ้นเป็นพื้นใบเข้มๆค่ะเดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ชมนะคะอันนี้ก็ลามมาศูนย์นะคะตอนกัดเต็มฟอร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ใบยาวสวยเลยนะคะ รามสูร อันนี้ภูพิงนะคะ โทนหวานหวานชมพูชมพูนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับภูพิงค่ะ นี่นะคะ ป้ายด้วยนะคะอันนี้พลอยชมพูนะคะ อันนี้กระถางละห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะ เม็ดทีๆเลย ม่วงมงคลนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ม่วงมงคล ไม้โทนม่วงนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอนะคะอันนี้กัดหน้าเรียบร้อยเลยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่ฟ้าพญาลอ สีเขาแจ่มมาแต่เด็กเลยนะคะ กัดสีแล้วค่ะ อันนี้ลักกี้นะคะลักกี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาท สีแจ่มทรงใบยาวนะคะ กระดูกจะเป็นสีขาวค่ะ ใบดกมากนะคะอันนี้คือที่คำพรนะคะ ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับที่คำพรค่ะ นี่จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อสงไขยนี่เป็นไม้กัดสีด้วย แล้วก็เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ กัดชมพูป้ายเขียวนะคะอันนี้หนุมานประสานกายนะคะ ต้นละเก้าสิบนะคะเขาจะป้ายมาแบบนี้แต่เด็กเลยถ้าป้ายนะคะ แล้วก็ฟอร์มไม่สูงค่ะ กันหาชาลีนะคะ อันนี้ไม้เก่าค่ะ สีจะออกอมส้มหน่อยนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ กันหาชาลี เดี๋ยวเขาจะกัดสีมาอีกนะคะ สีจะแจ่มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำเริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ โทนหลักๆเขาจะมีเป็นชมพูนะคะ แล้วก็มีขาวมีเขียวแทรกนิดหน่อยนะคะ เวลากัดเต็มฟอร์มนี่ค่ะ หลวงปู่อ่ำต้นละหกสิบค่ะ อันนี้กำแพงแสนนะคะ ให้ไปสี่สิบบาทนะคะ กำแพงแสน เป็นไม้ออกเปิดๆนะคะ นี่รักแท้นะคะ รักแท้ต้นละแปดสิบบาทนะคะ เขาจะมีความชมพูพาสเทลนะคะอันนี้ ถ้ายิ่งแสงดีๆนะคะ อันนี้จะชมพูสวย โชคนะคะ เป็นไม้ใบกลมนะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับนำโชคค่ะ ไก่แก้วมาลายทองนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นตระกูลไก่นะคะ กัดสีสวยแล้วใบใหญ่นะคะ ไก่ชนิดนี้เนี่ยค่ะบวรรัตนโกสินทร์นะคะ นี่อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบยาวแล้วก็สีกัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีจุดอะไรขึ้นครบแล้วค่ะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ เป็นเบอร์เก้านะคะ เขาผสมมาจากมิตรไมตรีนะคะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาท ใบดกนะคะ แล้วใบสวยด้วยนะคะอันนี้ ชินบัญชรนะคะ ต้นละหกสิบค่ะ หน้าเขาก็จะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณนี่ค่ะ แต่ว่าเขาจะออกไปทางเขียวหน่อย เพราะว่าบางทีแสงไม่พอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ไปอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ หน้านี้ค่ะ อมชมพูละเลื่อนะคะแต่ว่ามันหมอบอยู่ใต้เขาค่ะต้นเนี้ยเนี่ยค่ะพระนางสุจิตานะคะอันนี้ต้นแม่พันธุ์เขานะคะ นี่ ถ้ากัดเต็มก็คือจะทิ้งความเขียวไปเลยนะคะสีสวยมากนะคะใครสนใจนะคะตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะพระนางสุจิตาทรงใบยาวสวยแล้วก็ใบหนานะคะเวลาโตขึ้น นี่ค่ะอันนี้เทพธิดานะคะยิ่งกัดเต็มยิ่งสวยค่ะเป็นชมพูกัดได้ทั้งใบเลยนะคะตอนนี้มีต้นลูกนะคะที่เป็นไซส์สี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะเทพธิดานะคะเนี่ยค่ะ กัดแบบสีแจ่มมากแล้วก็เขากัดได้ทั้งใบเลยแทบจะไม่เหลือความเขียวแล้วนะคะนี่อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะสวยมาก นี่เดินไปเดินมาเจอกาคาบพริกอีกแล้วค่ะสวยมาก นี่ก็จะเป็นปิ่นลัดนะคะปิ่นลัดต้นละแปดสิบนะคะเป็นไม้เก่าค่ะสำหรับปิ่นลัดเนี่ยพื้นเขาจะออกขาวๆมานะคะมีเม็ดแดงแล้วก็เวลาโตขึ้นพื้นจะออกชมพูนะคะอันนี้นี่จะเป็นไก่วันเสาร์นะคะสีจะออกโทนม่วงๆนะคะ นี่ชมพูอมม่วงค่ะแต่ม่วงจะชัดเจนกว่านะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่วันเสาร์ค่ะฟอร์มสวยมากนะคะอันนี้อันนี้ริบบิ้นนะคะริบบิ้นไม้ฮอตฮิตค่ะอันนี้ นี่นะคะเขาจะใบผิวสวยแล้วก็กัดเป็นแดงๆมีจุดด้วยนะคะอันนี้ต้นละสามร้อยบาทนะคะไม้ตามหาค่ะริบบิ้นแล้วต้นไม่สูงด้วยนะคะสังเกตอันนี้ต้นเดียวในหนึ่งกระถางนะคะแต่ว่าใบดกมากนะคะริบบิ้นค่ะอันนี้เป็นชาละวันนะคะชาละวันเฉยๆนี่ค่ะเป็นไม้เก่านะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะชาละวัน เริ่มกัดสีมาแล้วน่าจะเหลือต้นเดียวนะคะอันนี้ชาละวันค่ะทรัพย์เศรษฐีนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสี่สิบนะคะอันนี้เวลาโตกัดพื้นแดงสวยมากนะคะชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีชื่อดีด้วยนะคะอันนี้นี่ค่ะอันนี้มนชาละวันนะคะไม้โทนเข้มๆนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนชาละวันค่ะพญานาคราชนะคะอันนี้เป็นไม้กาบนะคะกาบจะเป็นทรงชูช่อแบบนี้นะคะหรือบางทีหนูชอบเรียกว่ากาบตาลปัตรนะคะใบชูเลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะพญานาคราชบางใบก็เริ่มมีกัดลายมาแล้วนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะเปิดด่างมาแล้วเหมือนกันนี่ค่ะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไปแปดสิบบาทนะคะมณีล้อมเพชร อันนี้อำนาจนะคะนี่ค่ะเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับอำนาจค่ะ ค่ะนี้วันศุกร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับวันศุกร์สวยมากนะคะเป็นตับวันใบกลมนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะกาคาบพริกนะคะกาคาบพริกตอนนี้ก็มีต้นลูกแบ่งนะคะต้นลูกตอนนี้มีเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะกาคาบพริกไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างทนนะคะเป็นไม้ใหม่ค่ะแต่ใบเขาหนานะคะ อันนี้ก็จะเป็น My Love นะคะ My Love My Love ก็ตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วแล้วนะคะจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะจะเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะ ไม้ผ่าก็จะเริ่มออกมาแล้ว My Love นี่เป็นไม้ที่พ่อเอาไปประกวดติดรางวัลหลายสนามแล้วนะคะชั้นใบเขาสวยค่ะ ก็อันนี้ที่ต้นเตี้ยกับเขานี่จะเป็นคุ้มซับนะคะเนี่ยค่ะ เวลากัดออกส้มๆแดงๆแล้วฟอร์มไม่สูงด้วยนะคะสีแจ่มค่ะคุ้มซับตอนนี้มีแบ่งหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ เห็นนะคะสีสวยมาก อันนี้จะเป็นมณีเมธานะคะตอนนี้จะมีไซส์หกนิ้วแบ่งนะคะยิ่งโตเขาจะยิ่งกัดจนไม่เหลือเขียวเลยนะคะลายใบเขาสวยค่ะมณีเมธาเดี๋ยวหนูพาไปชมหกนิ้วนะคะหกนิ้วจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะมณีเมธา นะคะลายเริ่มแบบกัดมาบ้างแล้วแบบนี้เลยนะคะอันนี้เจ้าสาวนะคะนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเจ้าสาว เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวพาไปชมสี่นิ้วค่ะนี่นะคะลายสวยมากนะคะเจ้าสาว นี่ค่ะอันนี้คือเทพบุตรนะคะเทพบุตรเขาจะเป็นสีชมพูโดยรวมนะคะแล้วก็มีป้ายมาด้วยนะคะเทพบุตรนี่ใบนี้เพิ่งกำลังกลางนะคะนี่ ใบแข็งค่ะสำหรับเทพบุตรนะคะ หนุมานหักดานนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าหนุมานที่กัดสีขาวนะคะ ตอนเด็กๆพื้นใบจะเขียวพอโตขึ้นกัดขาวนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งตอนนี้มีสี่นิ้วเริ่มเริ่มออกแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มกัดขาวมาบ้างนิดหน่อยแล้วจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะหนุมานหักด่านค่ะ นี่นะคะมีหนุมานเนี่ยเขามีหลายชนิดให้เราสะสมเลยนะคะ นี่สามารถเลือกตามที่ชอบได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีหลายสีทรงใบแบบเดียวกันนะคะแต่ว่ามันจะมีหลายโทนออกศึกโทนแดงหักด่านโทนขาวหาวก็โทนขาวนะคะแล้วก็จะมีสีชมพูก็จะเป็นอมพับพาเข้าเฝ้าประมาณนี้นะคะ นี่ นี่อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ตอนนี้ก็จะมีแบ่งไซส์สี่นิ้วจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะไซส์สี่นิ้วหรือว่าใครจะรับเป็นอันนี้เป็นฟอร์มสามต้นในกระถางนะคะเนี่ย นี่อันนี้จะอยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบนะคะเผื่อใครแบบว่าอยากได้ไปตั้งเลยนะคะก็จะมีหกนิ้วแบบนี้ให้นะคะในกระถางนี้ก็จะมีสามต้นอยู่ด้วยกันเลยนะคะ อันนี้นางทุงสะเทวีนะคะ นี่ถ้าหนูจำไม่ผิดอันนี้อยู่ตับนางสงกรานต์นะคะนางทุงสะตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้ อยเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ค่ะเป็นทรงใบยาวนะคะ นี่ค่ะอันนี้ชมพูทวีปนะคะวันนี้จะให้ชมชมพูทวีปที่แบบถ้าเขาไม่ป้ายหรือว่าถ้าเขาป้ายน้อยนะคะนี่อันนี้เป็นจะแบบป้ายน้อยนะคะจะเห็นได้ว่าเขาป้ายมันนิดเดียวเนี่ยค่ะตรงชมพูทึบๆนะคะแต่ว่าตรงข้างในนี่นะคะเขาจะกัดสีชมพูด้วยนะคะเวลาแก่ตัวเพราะปกติเราจะเห็นแค่เขียวป้ายชมพูนะคะเพราะว่าเขายังไม่เต็มฟอร์มนั่นเองนะคะถ้าเต็มฟอร์มแล้วจะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือกัดสีด้วยป้ายด้วยนะคะตอนนี้ชมพูทวีปมีแบ่งหลายไซส์เลยนะคะก็จะเป็นแบบถ้าป้ายน้อยนะคะจะเริ่มต้นที่สามสิบห้า ห้าสิบนะคะแล้วก็ถ้ามีป้ายเยอะก็จะอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะสามารถเลือกชมได้ค่ะ นี่นะคะชมพูทวีปตับพุทธประวัติตอนนี้มีให้เลือกหลายหน้านั่นเองนะคะเริ่มต้นที่สามสิบห้าค่ะ นี่นะคะที่กัดเขาจะกัดเป็นจุดๆที่ป้ายก็จะป้ายสีชมพูทึบๆแบบนี้นะคะ นี่บวรด้านล่างบวรอันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้ปิ่นรัดนะคะปิ่นรัดนี่จะกัดสีข้างในเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะเวลาโตอันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะไม่ได้พามาชมนานเลยบวรรัตนโกสินทร์จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นไม้ใบยาวแล้วก็ขีดบนพื้นใบจะเป็นสีแดงนะคะใบยาว แล้วก็ขีดยาวๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะก็ตอนนี้จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะบวรรัตนโกสินทร์นะคะอันนี้เพิ่งไปเติมดินมาทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เวลาอ่าถ้าสมมุติดินมัน แน่นแล้วนะคะเราก็เติมดินให้เขาได้นะคะ